สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ก็จะมาถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับการปลูกกล้วยหน่อตัด อันนี้ก็เป็นการเตรียมพื้นที่นะครับ อันนี้เป็นการปลูกที่ บ้านแซะตำบลควนอำเภอปงจังหวัดพะเยานะครับปกติบ้านเฮาเนี่ยเปิ่นชอบปลูกกล้วยหน่อยาวนะครับเนาะ อันนี้ก็ปลูกทีขนาดเลยสองคูณสองขุดขบกเดียวครับหนึ่งจอบนะครับเนาะที่เขาปลูกลงไปนี่นะ นะครับไปปลูกครั้งแรกกะ เป็นตกอกตกใจเนาะเป็นนอสั้นหลังจากนั้นปลูกระยะหนึ่ง มันก็ใหญ่เจริญเติบโตค่อนข้างดีนะครับเนาะ ในการปลูก กะอันนี้หดน้ำหดผ่องหดหลายนะครับเนาะพอดีมันเป็นดินทราย สมัยแต่ก่อนจะปลูกถั่วดิน ปลูกข้าวโพดข้าวป้างอย่างต่างๆนะครับเนาะ อันนี้ก็มีความสวยงามหลังจากนั้นทำมันงอกก็ใส่ปุ๋ยนะครับเนาะดูต้นงามขนาดนักนะครับ เนี่ยปลูกใช้เทคนิคการปลูกกล้วยอันนี้เป็นกล้วยหอมทองนะครับ ปลูกกล้วยคุ้มหญ้าขายนอ ขายลูกนะครับเนาะ นะครับอันนี้ก็หลังจากปลูกไปประมาณสักสองเดือนอันนี้ก็หกเดือนนะครับเนาะตั้งหน้าจะเป็นยาขึ้นตะกี้นะครับ ลำต้นก็สูงยาวนะครับ มันก็คุ้มพื้นที่หมดดังที่เห็นได้ภาพ ลูกมันก็ออกปีก็จะตกประมาณแปดเดือนเท่าแล้วนะครับเนาะก็ตัดปี นะครับมันก็ออกลูกลูกก็ออกดังที่ภาพนี่นะครับ เพราะฉะนั้นการปลูกกล้วยคุ้มหญ้ามันก็ช่วยได้เยอะนะครับเนาะ ประหยัด นะครับ เพราะเราบ่ต้องได้หญ้า ค่าดูแลได้หญ้าก็เสี่ยงหนักขนาดนักนะครับท่านใดสนใจไปปลูกกะทดลองปลูกดูตามมาตรฐานกรุงเทพที่บนปลูกกันที่ได้องค์ความรู้มากับปลูกสองคูณสองนะครับ ไร่ละสี่ร้อยนะครับ ใส่ปุ๋ยทุกสองติดหดน้ำมันๆหน่อยนะครับตามสูตรก็ กูวันเจ้าเย็นเจ้าเย็นนะครับ อันนี้เป็นกล้วยหอมทองนะครับใบอาจจะใจบ่ได้จะเน้นขายลูกขายนอนะครับเนาะ แต่ลำต้นก็ขายได้อยู่นะครับ ลำต้นนี่ก็สามารถขายได้นะครับ ตอนนั้นปลูกไประยะหนึ่งหน้าที่กะหน้าฝนน่ะน้ำท่วมนะครับเนาะ นะครับน้ำท่วมหนักขนาดนักแต่ท่วมบ่เหมือนก็เลยบ่มีผลอย่างจะได้นะครับกล้วยมันบ่ชอบน้ำนะครับเนาะแล้วก็เรื่องหญ้านะครับมันบ่ชอบเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลของมันนะครับดอกขนาดนักนะครับตอนท่วมตอนนั้นนึกว่าจะบ่รอดนะครับ แต่ก็รอดอยู่นะครับน้ำมันแห้งนะครับเนาะ อันนี้ดินดีขนาดนัก ปุ๋ยบ่ค่อยได้ใส่นะครับเพราะดินที่นี่มันดีอยู่แล้วบ้านเฮานะเป็นห้องตีลุ่มตีตึดนะครับเนาะ เข้าไปนี่เย็นขนาดนักนะครับ ตอนไปปลูกตอนนั้นก็ได้ผลผลิตเก็บมาขายตีแถวบ้านนะครับแล้วก็ได้ขายนอกับเปิ่นผ่องนะครับคุดจ้างคนคุดนะครับเนาะ นะครับ ถือว่าเป็นการเป็นสิ่งที่ดีหลังจากน้ำแห้งกะ เนี่ยใช้เวลาบ่เหมือนนะครับ เนี่ยก็แห้งก็มาเหมือนเดิมลูกก็เกิดความงามเดี๋ยวจะดูในเรื่องของอธิบายเกี่ยวกับ ระยะเวลาในการปลูกนะครับเนาะ ว่าเนี่ยกล้วยมันออกตามระยะเวลานะครับเนาะ กล้วยไม่ได้ออกตามฤดูกาลนะตามเวลานับไป ภาคเหนือก็นับไปแหมเก้าเดือนตกปีนะครับเนาะโดยประมาณนะครับเนาะแล้วก็ สิบสองเดือนสิบ สิบสองเดือนป่ะเนาะแล้วแต่ดินแล้วแต่น้ำคนดูแลครับมันถึงจะเก็บผลผลิตได้ เดี๋ยวท่านได้สนใจกันนี่ ดูตามตารางที่ผมเอาฮื้อเนี่ยนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอจบตัวอีก่อนสวัสดีครับ